สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสุนารี จิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนคณิตศาสตร์บทที่ สาม กันต่อนะคะนักเรียน แต่เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ค่อนข้างจะไม่ยากนะคะ คือง่ายนั่นเองนะคะ พูดภาษาให้นักเรียนสับสนไป วันนี้ค่อนข้างง่ายนะ ตั้งใจเรียนนะ แป๊บเดียวก็จะจบเลยนะคะอ่ะการลบด้วยศูนย์ หมายความว่าอย่างไร การลบด้วยศูนย์นะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนต้องเข้าใจว่าเมื่อมีตัวเลขใดๆก็แล้วแต่ลบด้วยศูนย์แล้วผลลัพธ์มันจะเท่าตัวเดิมเสมอนะ เมื่อเรียนไปแล้วนักเรียนก็จะต้องเข้าใจนะ ว่าการลบด้วยศูนย์เมื่อลบไปแล้วค่าของมันจะอยู่เท่าเดิมยังไง เอาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เขาบอกให้นักเรียนแสดงวิธีคิดแล้วก็เติมคำตอบ นี่คือสิ่งที่โจทย์สั่งนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างกันก่อน อ่ะกูขอขยายใหญ่เพื่อให้นักเรียนมองง่ายในโทรศัพท์ของนักเรียนนะคะ มีหวีอยู่สองอันนะ เมื่อเราเห็นเครื่องหมายนี้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนจะจำมันได้ คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ว่าถ้าเห็นเครื่องหมายกลมๆ แล้วก็ลูกศรเอาออกไปเนี่ย แปลว่ามันถูกเอาออกไปนะ แปลว่าข้อนี้เรามีหวีอยู่สองอัน และเราไม่ได้ให้ใครเลยนะมีคนอยากจะได้หวีเรา เราก็ไม่ได้ให้ใครนะ เพราะฉะนั้น สอง ก็ถูกลบด้วยศูนย์ ก็เหลือสองเท่าเดิมนี่ไงคะ เพราะมันยังอยู่ค่ะ อ่า ผ่านนะคะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ เรามีกล่องอยู่กี่ใบนับกล่องกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามีกล่องอยู่ห้าใบ เราก็เขียนเลขห้าค่ะ และกล่องห้าใบนี้เราเก็บไว้เล่นของเรานะคะเราไม่ให้ใครนะ เพราะว่าเราจะเก็บไว้เล่นของเรา เราไม่ได้ให้ใครเลย แปลว่าเราก็ลบด้วยศูนย์ เพราะเราไม่ได้ให้ใครนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงเหลือกล่องห้าใบเหมือนเดิมเนี่ย อ่า เหลือห้าใบเท่าเดิมนะ ครูไม่นับให้แล้วนะ เพราะว่าต้องเข้าใจหลักการแล้วนะ เพราะเราเรียนเรื่องการลบกันไปแล้ว อ้าว เรามีแว่นตาอยู่กี่อัน โอ้โห มีแว่นเยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีแว่นตาอยู่หกอันนะ หกอันนี้สีคนละสีเลย เราจึงไม่ให้ใครอ่ะ เรารักมากเลย เราก็ลบศูนย์ เราไม่ให้ใครนะ แว่นตาเราจะเก็บของเราไว้ต่อไปหกอัน อ่ะ ก็ยังอยู่หกอัน แปลว่าเมื่อเราไม่ให้ใครอ่ะ ตรงนั้นมันก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ที่เราไม่ให้ใครเนี่ย มันจึงเป็นห้าลบศูนย์ อ่ะ มันจึงลบศูนย์นะคะ อ่ะ ไปดูข้อต่อไป เรามีแก้วกาแฟอยู่สี่ใบ บ้านเราก็มีอยู่สี่คนพอดีนะ เราก็ให้ใครไปไม่ได้นะ เพราะเราต้องใช้ของเรานะ แก้วกาแฟนับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแก้วกาแฟอยู่สี่ใบ อ่า เราไม่ให้ใครก็แปลว่า ลบศูนย์นะคะ ก็เท่ากับสี่ เพราะมันก็ยังเหลือครบนะ อ่า โอเค อ๋อ ข้อต่อไป โอ้ ทันสมัยมากเลยนะ ตอนนี้รถขายมังคุดมาทุกวันเลยนะคะ อ่า มีมังคุดอยู่สามผลนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามผลมันน้อยมากอะ ถ้าแบ่งใครก็คงจะไม่อิ่มนะคะ ก็เลยไม่แบ่งอะค่ะ กินคนเดียวเลยค่ะ อ่า สามผลนะ ก็สามลบศูนย์ ไม่ได้แบ่งให้ใครนะ ต้องการจะกินคนเดียวนะ เพราะมังคุดเนื้อข้างในมันนิดเดียว มีเปลือกเยอะเลย ก็เหลือสามผลนะ ถ้ากินเข้าท้องไปก็จะหมดนะคะ เอาล่ะ อันนี้เป็นอะไร เหมือนจะเป็นอะไรนะ คุณครูก็เรียกไม่ค่อยถูก ข้าวญี่ปุ่นน่ะ อ่า เรียกอะไรนะ อืม เรียกไม่ถูกอ่ะ คุณครูลืม อ่ะ เนี่ย ข้าวญี่ปุ่นมีหน้าเนี่ยนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห มีอยู่ต้องสิบชิ้นนะ ขนมหรือข้าวญี่ปุ่นก็ไม่รู้เนี่ยนะ รูปมันไม่ชัดนะ มีอยู่สิบชิ้น ตั้งใจจะกินให้อิ่มเลย ไม่ให้ใครอะ ก็ลบศูนย์ อ่ะ คุณครูเขียนผิดนะ ขอโทษ อ่ะ ลบศูนย์ ก็เท่ากับ ก็ยังเหลือเท่าเดิมค่ะ ยังไม่กินนะ เดี๋ยวค่อยกินของอร่อย เดี๋ยวค่อยกิน อ่ะ ก็เหลือสิบชิ้น อ่า ซูชิ เออ อ่า คุณครูนึกชื่อไม่ออกนะคะ อ่า ซูชิ เออ ซูชิ ข้าวญี่ปุ่น อ่า อ่า โอเคนะ อ่า ต่อไป ต่อไป โอ้ หมีน่ารักมากเลย มีตุ๊กตาหมีกี่ตัว หนึ่ง ช่วยคุณครูนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตุ๊กตาหมีเจ็ดตัวนี้ เราซื้อมาเพื่อให้มันเป็นเพื่อนกันเจ็ดตัว เราเลยเพิ่งซื้อมา โอ้ ยังไม่อยากให้ใครอ่ะ ขอเล่นให้ครบเจ็ดตัวก่อน ก็มีเจ็ดตัว ยังไม่ให้ใครเลยนะ เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่งได้มาดีใจสุดๆเลย ก็เหลือตุ๊กตาหมีเจ็ดตัวนะคะ ต่อไป โอ้ว้าว นะ เด็กผู้ชายบอก อู้ ว้าว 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 คุณครู อ้าว มีฟุตบอลกี่ลูก ช่วยครูนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห ครูครับ มีฟุตบอลต้องแปดใบ โอ้โห ถ้าเป็นชีวิตผมจะปลื้มมากเลย เพราะเด็กผู้ชายจะชอบฟุตบอลนะ ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ เก็บไว้ปลื้มก่อนนะคะ ยังไม่แบ่งให้ใครนะคะ เก็บไว้ปลื้มก่อน อ่า ก็ยังเหลือครบแปดใบ อ่า นักเรียนบอกโหครูขาง่ายจริงๆเลยค่ะหน้านี้ชอบมากเลย เออใช่นะ คณิตศาสตร์นะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะสรุปว่าถ้าเรามีของก็เหมือนเรามีตังค์อะค่ะ มีตังค์อยู่สิบบาท และเรายังไม่ซื้ออะไรเลย ก็เหมือนสิบบาทลบด้วยศูนย์ก็ได้สิบนะคะ มีตังค์อยู่ยี่สิบบาท แล้ววันนี้ไม่ใช้อะไรเลยนะ เย็นก็ก็เท่ากับว่าเหลือกลับไปหยอดออมสินยี่สิบบาท เพราะมันไม่ถูกใช้ไป มีตังค์อยู่ร้อยบาทนะ แม่ญาติมาให้สตังค์เราไว้กินขนมร้อยบาท วันนั้นนะญาติกลับก็มืดแล้ว เราก็ไม่ได้ไปซื้อขนมอะไร เราก็เก็บตังค์นั้นไว้ก่อนร้อยบาท ก็แปลว่าหนึ่งร้อยลบศูนย์ก็เหลือหนึ่งร้อยเท่าเดิม เพราะเรายังไม่ใช้นะคะ อ้าวโอเค อันนี้ก็คือการลบด้วยศูนย์นะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนจะทำมันได้นะคะ เอาล่ะ แล้วก็ฝากแบบฝึกหัดนักเรียนหน่อยนะ ฝากแบบฝึกหัดนักเรียนหน่อยคือหน้าต่อไป สั่งให้เราทำอะไร เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในสี่เหลี่ยม สิบลบศูนย์ ได้อะไร ได้สิบ มาเอาตัวเลขตัวหน้ามาตอบเลย แปดลบศูนย์ได้เท่าไหร่ ได้แปด เอาตัวเลขตัวหน้ามาตอบเลยนะคะ แต่ข้อต่อไปสิคะ เริ่มยากขึ้น ยากขึ้นหรือเปล่านะ อ้าว ก็แปลว่าห้าลบด้วยศูนย์ไงคะ ก็ได้ห้า มันแค่ย้ายที่เฉยๆนะคะ สลับที่เฉยๆ ใช่ไหมคะ สามลบอะไร มีตังค์อยู่สามบาทแล้วไม่ได้ใช้เลย ก็แปลว่าลบศูนย์ก็ได้สามใช่ไหมคะ เอาล่ะ ฝากสองข้อนี้ไว้ทำเองนะคะ เอาล่ะ เจอกันคุณครูติดดาวก่อนนะ เจอกันขอดูหน้านี้หน่อยนะ อีกสองข้อนักเรียนกับผู้ปกครองช่วยกันทำนะคะ ช่วยกันสอนช่วยกันทำแล้วก็จะทำมันได้ค่ะ อ้าว คุณครูเหนื่อยแล้วนะ คลิปนี้คุณครูขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคณิตแล้ว ภาษาไทยแล้ว การงานแล้ว ศึกษาแล้ว วิทยาศาสตร์แล้ว สังคมแล้ว ครบแล้ววันนี้ โอเค พอเหนื่อย